ยุทธศาสตร์อยู่ตรงกลาง map นะฮะที่ว่าเป็นเนินสูงนั่นเอง ใครที่มายึดตรงนี้ได้ก่อนเนี่ยโอกาสชนะก็ค่อนข้างสูงตามไปด้วยฮะก็ต้องดูครับว่าอนุบิดเนี่ยจะสามารถ เก็บไปได้เลยนะฮะ3-1 หรือว่าจะโดน U Are Dead เนี่ยนำขึ้นมานะครับ
สำหรับฉากนี้ครับ นิยามของฉากนี้คือ ใครได้ตรงกลางไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจิ้มจิ้มให้ดูนะตรงกลางตรงนี้นะ ชนะแน่นอนครับ
ครับ
ยกเว้นอยู่ไอรอนแมนนะ
ครับนะฮะ
ก็ตามนั้นก็อ่ะรถถังแรกมีอะไรบ้างครับ เราจะให้มิดบอลโซโล่ครับ
เดี๋ยวนะทำไมยอมอย่างเงี้ย
นะฮะ เปลี่ยนกันบ้างนะตะกี้ตามผมไปแล้ว
โอ้โหนะฮะก็โอเคฮะตอนนี้มาดู
นะ
line up ก่อนนะครับเป็น AMX 50 100 ครับ1คันนะ IS 3 1คันครับ T32 2คันแล้วก็ T69 1คันนะทางฝั่ง Anubis Empire นะครับส่วน T1 ก็รู้ๆกันอยู่ครับ2คันนะฮะส่วนทางฝั่งของ U Are Dead เนี่ยเป็น AMX 50 100 ครับ1คันนะฮะ
ใจเย็นๆนะ
T32 2คันครับ T69 1คัน AMX 1390 นะครับ1คันแล้วก็ T1 ครับ2คันนะฮะตอนนี้ฮะเป็น scout ของทาง U Are Dead เนี่ยขึ้นมาก่อนนะค่อนข้างไวเลยทีเดียวฮะ Anubis Empire เนี่ยเหมือนจะละทิ้งไปแล้วนะแล้วก็ยังเข็นกันมาครับ3คันครับ4คัน scout ของทาง Anubis Empire เนี่ยไปทางด้านขวาฮะแล้วก็เจอ scout ของทาง U Are Dead นะ
ฟีเนเซ่
ฟิเนเซ่นะฮะ
RTA สู้ๆนะ
ครับ
เดี๋ยวหาก่อน
RTA นะอ๋อนั่นไงฮะ
อ๋อนะคุณหมวยบอกว่า RTA สู้ๆนะเพราะว่า มีผู้เล่น1คนครับ2คนครับอยู่ ในทีม URD ที่เป็นแคลน
U Are Dead U Are Dead
RTA ซึ่งเป็นแคลนของประเทศไทยนะมี2คนชื่ออะไรเนี่ย ฮารุมิโยชิโน่นะครับกับอีกคนนึงครับ คาน่านะคาน่าวีวายปะไม่แน่ใจขออภัยนะว่าตัวมันเล็กมากครับ
คานาวายสักอย่าง
นะครับสักอย่างนี่แหละนะครับ
ครับตามนั้น
เพราะฉะนั้นเราที่เราจะไปเชียร์ You are dead You are dead You are dead เฮ้ยลืมไปเราต้องเป็นกลางครับ You are dead ข้างเดียวพอ You are dead อีกข้างหนึ่ง
สี
A A A E ครับ A E นะฮะตามนั้นเราเกียนนะฮะ
ครับ ตาม โอเคฮะตอนนี้ครับมีการปะทะเกิดขึ้นนะฮะแต่ยังไม่มีใครพังครับ
ใช่
รถถังของทางฝั่ง
ครับ
Anubis Empire ครับเลื่อนรถนะตอนนี้เลื่อนเหลืออยู่ประมาณ 1,100 ฮะยิงรถ
ใช่ครับ
โดนรถไป300กว่านะครับโอ้โซโล่เลยฮะโซโล่เลย
ครับ ใช่ครับ <laughs> เอาดีตาคุณเปลี่ยนกันมั่งนะด้านบนนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ You are dead นะมีอยู่1คันอย่างที่เคยบอกเคยกล่าวไว้นะว่าฉากนี้ใครได้ด้านบนไปจะชนะนะครับซึ่งเกมนี้ You are dead ชนะแน่ๆครับ 2-2-2 เกมหน้าว่ากันใหม่นะครับ
ครับนะฮะ
โอเคอะไรเกิดขึ้นได้ครับนะถ้ามีโปเต้นะครับ
ก็ จริงๆอยากให้ได้ 2-2 นะเพราะว่า
อย่าเลย
จะได้ลุ้นนะฮะ
อย่าเลยครับนะเดี๋ยวผมไม่ทันห้องวีครับนี่ครับ
ผม ห้องมีคืออะไร
ห้องวีเดี๋ยวไม่ทันห้องวีครับจ่ายตังค์ไปแล้วด้วยนะฮะ
อ๋อ โอ้ VIP นะฮะ 92
นี่ครับโอ้แล้วด้านหน้าฮะทีหนึ่งครับระเบิดไปแล้วครับ
ครับผมนะตอนนี้ครับทาง Anubis Empire ฮะก็ปิดหูปิดตา U Are Dead เรียบร้อยนะฮะอ้าวโหแล้วตอนนี้ครับทีหนึ่งของทาง
ครับ นี่
U Are Dead เนี่ยพังไปแล้ว2คันเลยเดียว
ครับ คุณตาบอกว่าผมรอรับประกาศชื่อแคลนผมให้โลกรับรู้แคนอะไรครับเดี๋ยวผมประกาศให้นะ นี่ครับ แคนอะไรฮะ
บอกมาได้เลยฮะเดี๋ยวประกาศได้เลย
บอกมาเรื่องประกาศได้ครับ นี่แล้วด้านบนยังอยู่อะยัง
โอ้
camping กันอยู่2คนแล้วด้านซ้ายมี1มีอีก2นะครับเลขใช้222ครับนะกองหน้า222นะฮะ
ครับผมนะ
หน้า 2หลัง4ครับนะประตูไม่มีครับนะทะลักครับ
ครับผม ครับอ๋อ URD เนี่ยเลือกที่จะส่งกำลังของเขามาทางด้านซ้ายนะฮะค่อนข้างเยอะทีเดียวครับประมาณเกือบ
ครับ
3-4 คันนะฮะประกอบด้วยรถถังมี Heavy Tank Medium Tank นะเรามองได้คร่าวๆนะเพราะว่าเราไม่เห็นชื่อเขานะฮะ
โอ อี เออ
ตอนนี้มีการยิงเกิดขึ้นนะฮะ
อู โอเนี่ย <laughs> ช่างแอร์เราก็จับรีโมทแอร์มาอีกแล้วไปท็อปแอร์เฮ้ยด้านหน้าครับนี่ครับ T32 ครั้งนี้ปืนมันหนักครับรถถังอเมริกานะยิงด้านหน้าไปนะฮะแล้วก็ถอยมาครับไม่ไหวนะครับไม่ถอยไอเสือถอยนะครับนะเสือใบสั่งถอยแล้วครับอยู่ทำไม
ครับผมกลายเป็นว่า
นะครับ
T32 ครับของทาง Anubis Empire ครับพังไปก่อนนะฮะ
แคนลาวเนาะ LOLAOS นะครับ
โอ้โหแล้วมีตอนนี้ฮะเริ่มมีการยิงแรงครับตรงใจกลางของเกาะฮะ Anubis Empire อ้อมมายิงจากทางด้านหลังฮะถือว่าทำได้สวยมากครับตอนนี้เลือดของทาง URD โอ้โหพังไปเรียบร้อยฮะอ้อมมาด้านหลังครับ2คันฮะและยังยิงอยู่อย่างต่อเนื่อง
โอ้โห นี่ครับต้องใช้คัมภีร์หยุดกระสุนเลยทีเดียวครับนะมาหยุดกันไว้ก่อนนะกลัวดูไม่ทันนะแล้วนี่ครับ UID ใช้คัมภีร์หยุดกระสุนอีกแล้วครับผมนะค้างไปเลยแล้วขึ้นมา1 2 3 4ต้องถอยแล้วครับนะไอเสือถอยนี่ครับถอยไปแล้วด้านบนแล้วมากัน3คันอย่างนี้ชะตาขาดครับบอกได้คำเดียวครับ
ครับ
ไม่น่าจะรอดครับนอกจากรถถังมันบินได้นะหรือไม่กดหรือว่ากด smoke หรือ wind walk ครับจากไปนะฮะแต่ว่าคงจะไม่รอดนะนะ
โอ้พี่เกมแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้ฮะโอ้โหรุมกันอยู่3คันฮะ
อุ้ยเจ็บครับ
ชะตากรรมของ
ไปแล้วนะ T32 ครับ
รถคันนี้ครับ ไม่รอดฮะไม่รอดเลือดเหลือ3หน่วยเท่านั้นฮะและโอ้เอาแต่มีการแลกไปฮะ
เนี่ย โอ้ ยก่อนไปก็ขอสักแมตช์หนึ่งเลยกันนะคุ้มอยู่ครับนะขอแลกชีวิตครับกดแลกเลือดกันไปนะ
ครับผม
แล้วก็ตายคู่ครับผมนะ
โอ้ตอนนี้ก็ยังไม่เชิงว่าเสียเปรียบนะฮะสำหรับทาง UID ครับเพราะว่ารถถังที่เหลือของเขาเป็นรถถัง
ครับ
tier สูงๆทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น AMX 50 AMX 13 หรือว่า T69 เนี่ยฮะก็จัดว่าพอพัดพอเหวี่ยงอยู่ครับ
แล้วมีนกบินผ่านครับเป็นอินทรีของเอี้ยก้วยครับ
ครับส่วนในขณะนี้ฮะAnubis
นะ
Empire ฮะมี T1 อ่ะแล้วก็เป็นรถถัง tier สูงๆอยู่ถึง3คันด้วยกันถือว่าสูสีฮะต้องดูครับคันต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินฮะแต่เหมือนทางฝั่ง
ครับ
URD ฮะจะไปก่อนหรือเปล่าฮะแล้วไปก่อนฮะโอ้โห
แล้วแต้ม แคปด้านบนครับเป็นทางด้านของทีม อา นูบิดครับกำลังจะแคปแล้วเกมนี้ครับจะจบ
อนุบิสครับนะฮะ
3-1 หรือไม่โอ้และก็เรียบร้อยครับเฮ้ Ladies and gentlemen welcome to Tanks Asia Master the winner and Empire เนี่ย
Anubis Empire นะครับชนะไปนะฮะก็ต้องขอความแสดงความยินดีด้วยนะสำหรับคนที่เชียร์นะครับแล้วก็ลงทองนะกับทีมนี้นะฮะ
นะขอแสดงความดีใจกับคนที่ทายถูกด้วยและขอแสดงความเสียใจนะสอนนอนะครับสำหรับทีมที่ทายคนที่ทายผิดด้วยนะ
ครับ ครับผมสำหรับคนที่เชียร์
นี่ครับ
URD ฮะก็ไม่ต้องเสียใจนะครับโอกาสหน้ายังมีครับก็ดูกับเราไปทุกอาทิตย์นะฮะคุณจะได้ทุกอาทิตย์เลย
นะ เนี่ย เดี๋ยวมีอีกหนึ่งคู่นะคู่ชิงชนะเลิศครับ Anubis Empire จะเข้าไปเจอกับ IG